ยิ่งทำ ยิ่งรวย ก่อนนอนคืนนี้ ลองท่องพระคาถาสี่คำนี้ เป็นคำอธิษฐานของหลวงพ่อเกษม เขมโก หลวงพ่อเกษมท่านบอกว่า ขอให้ลูกหลานสวดภาวนาก่อนนอนทุกค่ำคืน จะช่วยเสริมโชคลาภ เรียกเงินทอง ปรารถนาสิ่งใด ก็จะสมหวังดังปรารถนาทุกประการ พระคาถากล่าวดังนี้ อิทัง กุศลกัมมัง มะยากตัง ท่องสามจบ แล้วอธิษฐาน ขอในสิ่งที่ท่านต้องการ สาธุ สาธุ ขอให้สมหวังทุกประการ ทุกท่านเทอญ